มาแล้วค่ะ
โกหกกันเห็นเห็นแหละ
1 วินาที
หนึ่ง
ฉันบอกว่ามาแล้ว
คนประเทศนี้เป็นอะไรกันไปหมดไม่มีใครรีบเร่งเลยหรือไงอย่างเงี้ยแคนาดาถึงได้เจริญกว่าเนี่ย เธอมีลูกแล้วเหรอ นึกแล้วเชียวนึกแล้วว่าเธอต้องโกหกนึกอะไรไว้ไม่มีผิดเลยอ่ะหลงคิดว่าเธอเป็นแฟนฉันน่ะ หลงคิดว่าฉันเป็นคนที่มีค่าของเธออุตส่าห์เชื่อใจเธอต่อไปไม่มีอีกแล้วได้ยินหรือเปล่านี่คือเสียงที่มาจากก้นบึ้งหัวใจของฉันเลย ลบเบอร์ฉันทิ้งไปซะเพราะเธอตายจากฉันไปแล้วต่ออายอตาย
นี่ไม่ใช่ลูกฉันลูกพี่สาวฉัน ฉันเป็นพี่เลี้ยงเด็กน่ะ
เธอน่ารักจังเลยอ่ะ
นี่เด็กผู้ชายอะ
เหมือนเด็กผู้หญิงเลย